KOREAN LANGUAGE easy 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 สวัสดีครับ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนไวยากรณ์ให้กับทุกคนนั่นเอง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียน เราจะมาเรียนคำนามบวก 못 บวกกิริยานั่นเอง แปลว่าไม่สามารถ ไม่สามารถ โอเค ไม่สามารถ ใช้ง่าย ลองมาดูตัวอย่าง โอเค ตัวอย่าง จอนึน ซูยองงือ 못 해요 จอนึน ซูยองงือ 못 해요 ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ จอนึนฉัน ซูยองก็คือมาจากซูยองฮาตา แปลว่าว่ายน้ำ โอเค เราเอา 못 ใส่ไว้ตรงกลาง แปลว่าไม่สามารถนั่นเอง ซูยองงือ 못 해요 ฉันไม่สามารถว่ายน้ำได้ ง่ายไหม โอเค ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง แทกุกกอ แทกุกกอ ภาษาไทย 못 못 ไม่สามารถ ไม่สามารถอะไร อีกกอโย ไม่สามารถอ่านภาษาไทย โอเค ไม่สามารถอ่านภาษาไทย นั่นเอง เราเอา 못 วางหน้ากริยา นี่คือกริยา นี่คือกริยา โอเค ถ้ากริยาที่มันลงท้ายด้วยฮาตา เราต้องเอา 못 วางกึ่งกลาง ระหว่าง อย่างเช่น ตัวอย่างนี้ ซูยอง 못 해요 ถ้า ถ้ากงบูแฮโย เราต้องเอา못วางกึ่งกลาง โอเค ถ้า ซา ลัง แฮ โย เราต้องเอา못วางกึ่งกลาง ซาลังกับแฮโยนั่นเอง ง่ายไหม ก็หวังว่า จะไม่ยากสำหรับทุกคน โอเค เดี๋ยวให้อีกตัวอย่างหนึ่ง โอนือ โอนือโอเค โอนือ ซุล ซุลคือเหล้าน่ะมีเฮลิคอปเตอร์มาด้วย โอนือซู ซูโอเค ซูแปลว่าเหล้า 못 마셔요 오늘 술 못 마셔요 วันนี้ ไม่สามารถดื่มสุราได้ เฉพาะวันนี้นะ แต่วันอื่นสามารถ นั่นเอง วันนี้กินเหล้าไม่ได้ แต่สามารถกินเบียร์ได้ก็ นั่นเอง ก็ เป็นไงบ้างทุกคน ผมก็หวังว่าบทเรียนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ก็ถ้า ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ผมด้วย แล้วก็กดแชร์ ถ้าต้องการเรียนไวยากรณ์เทคนิคดีๆ ก็กด subscribe เพื่อจะได้เรียนอย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่กับ Korean Language Easy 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 คราวหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายทุกคน